ถ้าจะพูดถึงรถยอดนิยมของวัยรุ่นไทยนะครับผมคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นตัวยอดฮิตของวัยรุ่นวัยทำงานเลยนะครับไวัยไม่เกินสามสิบนี่รถพวกนี้นี่เขาจะนิยมเอามาแต่งกันนะฮะ หรือถ้าจะแต่งอยู่แล้วก็เอามาแล้วก็ามาปรับเปลี่ยนมาปรุงแต่งอะไรหลายๆอย่างที่ชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นสี่ประตูสองประตูอะไรก็แล้วแต่นะ <c oughs> เรียกว่าเป็นรถซิ่งกันเลยแหละนะทีนี้ไอ้รถพวกอย่างเงี้ยเนี่ยหลักเบสิกมนเลยถ้าจะเอามาแต่งมันมีอะไรนะถ้าภายนอกก็สีครับล้อยางนะครับช่วงล่างก็พวก ซับเฟมปีกนกปีกนกนะท่อเสียปลายท่อนะครับอ่าเป็นสเตนเลสไหมนะถ้าเป็นห้องเครื่องก็อืมอะไรอะ่ะมีคำโชคไหมนะเปลี่ยนปั๊กหัวเทียนไหมเปลี่ยนสายหัวเทียนไหมเพื่อให้รถมันมีกำลังไฟที่ดีเวลาวิ่งเวลาออกตัวเนี่ยมันจะมีพละกกำลังเหลือเฟือเลยเรียวแรง จันเลยหรือว่าจะจูนกล่องจูนลอมนะครับเปลี่ยนกล่องแบบที่ควบคุมการทำงานของระบบวัวฉีดเครื่องยนต์